เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับค่ะ ก็ดูหวานรักต้องห้ามตอนจบแล้วมีคำถามเต็มไปหมด นอนสงสัยทั้งคืน เรื่องนี้ต้องขยี้คทา ก็หนุ่มไมกี้นั่นแหละค่ะ ก็เชื่อว่าคนดูก็ต้องสงสัยตอนจบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ดีใจครับผมคนชอบละครเยอะแล้วก็จริงๆละครเนี่ยทิ้งไว้ปลายเปิดอยู่พอสมควรเลยแล้วก็มีแบบว่า มีคำถกเถียงกันเยอะซึ่งมันในฐานะผมที่เป็นแบบนักแสดงแล้วก็ทีมงานที่แบบอยู่เบื้องหลังเขาคุยกันนะเขาดีใจมากๆที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับละครไทยพี่นุชชี่อย่างเงี้ยผมเปิดสเปซกับพี่นุชชี่เขาก็พูดเลยว่าเขาไม่ได้อยากจะจำกัดความคิดหรือว่าการตีความของผู้ชมก็คือเขาอะไม่ได้อยากจะสรุปว่าจริงๆแล้วหวานรักมันจะจบยังไงหรือว่าอะไรยังไงอยากเป็นแบบ อยากให้ คนดูอะคิดต่อจริงๆอะไรเงี้ยครับตอนที่ถ่ายช่วงแรกไม่รู้นะครับว่าจะจบแบบนี้แต่ว่าพอถ่ายมาสักพักหนึ่งอะบทตอนท้ายเริ่มมา เราก็เข้าใจละว่าโอ้โหนี่แหละ เอาจริงๆนะสำหรับผมเองหวานรักต้องห้ามอะมันก็ต้องจบแบบนี้มันถึงจะเป็นตามชื่อเรื่องหวานรักต้องห้ามจริงๆครับ เอาจริงๆนะมีการตีความนะว่าคทากับเอมเป็นแฟนกันหรือเปล่าด้วยเพราะว่าในบทอะคทาไม่ได้บอกพี่ลินว่าเขาเป็นแฟนกันก็เลยกลายเป็นปลายเปิดให้กับคนดูอีกว่า สุดท้ายแล้วคทา นอกใจหรือเปล่าในโซเชียลเนี่ยมีคนถามด้วยว่า ใน ความคิดเห็นของนักแสดงอะที่มารับบทเนี้ย พอใจกับ การตอนจบไหมมาถามด้วยว่าถ้าเกิดเป็นแบบตอนจบในมุมของนักแสดงเองอะอยากให้จบแบบไหนอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้จบแบบนี้นะครับผม
สรุปว่ายิ่งสงสัยยิ่งตั้งคำถาม ยิ่งเข้าทางตอนจบหวานรักต้องห้ามค่ะ คิดว่ายังไงกันคะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง